สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทุกเรื่องในโลกใบนี้ เวียดนามซึ่งขณะนี้ขัดแย้งกับจีนในเรื่องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้เป็นที่ทราบกันดีว่ากำลังผลักดันให้มีการเข้าซื้อเครื่องบินขับไล่ ซู ห้าสิบเจ็ด รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ตามที่ National Interest ได้รายงานว่า อเล็กซานเดอร์ มีคีเยฟ ซี อี โอ ของ Rosoboron Export ผู้ส่งออกอาวุธของรัสเซีย กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการและเจรจากับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สี่ถึงห้า ประเทศด้วยกัน เพื่อขายเครื่องบินขับไล่ล่องหน ซู ห้าสิบเจ็ด แม้ว่า Rosoboron Export จะไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการถึงประเทศที่กำลังเจรจาด้วย แต่รายงานของสื่อเวียดนามและรัสเซีย รัฐบาลเวียดนามรายงานว่าได้แสดงความสนใจใน ซู ห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และได้เจรจากับรัฐบาลรัสเซียเพื่อจัดซื้อ ซู ห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันกองทัพอากาศเวียดนามซึ่งปฏิบัติการโดยใช้เครื่องบินขับไล่ที่ซื้อมาจากสหภาพโซเวียตและรัสเซียกำลังปฏิบัติการอยู่ก็มี ซู ยี่สิบสอง จำนวน สามสิบสี่ ลำ ซู ยี่สิบเจ็ด จำนวน สิบเอ็ด ลำ และ ซู สามสิบ เอ็ม เค สอง จำนวน สามสิบห้า ลำ มีรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่จะซื้อ ซู ห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง ลำเพื่อทดแทน ซู ยี่สิบเจ็ด รุ่นเก่า ซู ห้าสิบเจ็ด เครื่องบินขับไล่ล่องหนอเนกประสงค์ใหม่ที่กองทัพอากาศรัสเซียวางแผนที่จะเปิดตัวจำนวน เจ็ดสิบหก ลำ เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักที่เครื่องบินสามารถนำขึ้นได้สูงสุด สามสิบห้า ตัน สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สอง มัค และเป็นที่รู้จักกันว่าเพื่อการเคลื่อนตัวที่ดีเยี่ยมโดยการติดตั้งเวกเตอร์แรงขับของเครื่องยนต์เป็นแบบสามมิติ ท่อไอพ่นของเครื่องบินปรับหมุนได้ นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีของรัสเซียอย่างเช่นติดตั้งเรดาร์ เอ็น โอ สามหก เอ อี เอส เอ และเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมาย หนึ่ง ตารางเมตรที่ สี่ร้อย กิโลเมตร เวียดนามยังคงเพิ่มอำนาจทางทหารอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดหาและใช้งานเรือดำน้ำดีเซลชั้นกิโลจำนวน หก ลำจากรัสเซีย มีการวิเคราะห์กันว่าเบื้องหลังของการเพิ่มอำนาจทางทหารของเวียดนามเป็นเพราะความขัดแย้งกับจีนยังคงเพิ่มขึ้นในทะเลจีนใต้ เมื่อเร็วๆนี้กองกำลังสำรองทางทะเลของจีนกำลังกลายเป็นประเด็นสำคัญในข้อพิพาทเรื่องดินแดนในทะเลจีนใต้ เนื่องจากจีนกำลังใช้กองกำลังเรือประมงติดอาวุธเพื่อทำให้การตอบโต้ทางทหารของอีกฝ่ายยากขึ้น ตามรายงานของ South Morning Post ประเทศจีนมีกองกำลังสำรองทางทะเลประมาณ สามแสน นาย นอกจากนี้เวียดนามยังเป็นที่รู้จักในการปฏิบัติการกองกำลังสำรองทางทะเล เจ็ดหมื่น นายเพื่อตอบโต้จีน กองกำลังสำรองทางทะเลของจีนได้ก่อตั้งขึ้นในตอนต้นของการก่อตั้งจีนด้วยเช่นกัน เพื่อเป็นแนวทางในการเสริมกำลังการประมงชายฝั่งและอำนาจทางทะเล ในขณะเดียวกันก็ป้องกันการโจมตีจากกองกำลังก๊กมินตั๋ง เป็นที่ทราบกันดีว่าในขณะที่ประกอบอาชีพ พวกเขาก็ดำเนินกิจกรรมทางทหาร เช่น การฝึก การขนส่งสินค้า และการสาธิตทางทะเล หรือทำหน้าที่เป็นผู้ให้ข้อมูลแก่กองทัพเรือและหน่วยยามชายฝั่ง จากนี้พวกเขายังได้รับการฝึกฝนในกองทัพและทำงานเป็นกึ่งทหารเรือ ได้รับสิทธิประโยชน์เช่นเงินเดือนและเงินบำนาญเช่นเดียวกับทหาร แต่รัฐบาลจีนไม่ยอมรับสิทธิ์ และหากกองทัพของประเทศอื่นโจมตีพวกเขา พวกเขาถือว่าเป็นการโจมตีพลเรือนของจีน ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านตอบโต้ค่อนข้างยาก จีนได้กำหนดเส้นประเก้าเส้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็นเส้นที่จีนอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้และถือว่าเป็นน่านน้ำของประเทศจีน ถ้าตามเส้นประเก้าเส้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทะเลจีนใต้เป็นน่านน้ำของจีน ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน มาเลเซีย และบรูไนจะได้รับการแก้ไข วันนี้ก็จบข่าวเกี่ยวกับเวียดนามกำลังซื้อเครื่องบินขับไล่จากรัสเซียเพียงเท่านี้ ถ้ามีข่าวใหม่ๆก็จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและคอมเมนต์ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ